องค์การบริหารส่วนตำบลแม่วิน เดิมเป็นสภาตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ สาม มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ต่อมาได้รับการยกฐานะจากสภาตำบล เป็นองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตามพระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลแม่วิน มีนางเกษรินตุ่นแก้ว ดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วิน นายโต่งแซ่ย้าง ดำรงตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วิน นางจันฉายโนลอย ดำรงตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วิน นายพันศักดิ์ไพศาลหันษา ดำรงตำแหน่งเลขานุการ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วิน นายนิคมออนเขียว ดำรงตำแหน่งประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วิน นายสงกรานต์ศรีจันทร์ ดำรงตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วิน นางธัญลักษณ์สุทธกูล ดำรงตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัด นางสาวสุนันทนาขันธเลิศ ดำรงตำแหน่งหัวหน้าส่วนการคลัง นายเจษฎาพันธ์ธรรมสุ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองช่าง และนางกนกพรพรหมชัย ดำรงตำแหน่งหัวหน้าส่วนการศึกษา
องค์การบริหารส่วนตำบลแม่วิน มีพื้นที่ทั้งหมด สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ หรือ สี่ร้อยสี่สิบสอง ตารางกิโลเมตร พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสลับซับซ้อน มีสภาพเป็นป่าดิบเขา ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอำเภอแม่วาง ระยะทางห่างจากตัวอำเภอแม่วาง สิบสาม กิโลเมตร ไปตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม ถนนสายสันปะตอง บ้านกาด แม่วินมีพื้นที่ครอบคลุม สิบเก้า หมู่บ้าน ประกอบไปด้วย หมู่บ้านชาวปากกาเกยอ สิบสอง หมู่บ้าน หมู่บ้านคนพื้นราบ สี่ หมู่บ้าน หมู่บ้านชาวม้ง สอง หมู่บ้าน หมู่บ้านชาวปากกาเกยอ รวมกับคนพื้นราบ หนึ่ง หมู่บ้าน รวม สี่สิบ หย่อมบ้าน
มีจำนวนประชากรในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วิน รวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คน แยกเป็นชาย ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ คน หญิง ห้าพันแปดร้อยสาม คน ความหนาแน่นของประชากรต่อพื้นที่ คิดเป็น ยี่สิบหก คนต่อ หนึ่ง ตารางกิโลเมตร
สถานที่ราชการที่สำคัญในพื้นที่ได้แก่ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วิน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โครงการหลวง ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ ขุนวาง โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ จุดตรวจสถานีตำรวจภูธร โรงเรียนประถมศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วิน และศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน ด้านการท่องเที่ยวของตำบลแม่วิน ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว ประกอบด้วย กิจกรรมนั่งช้างชมธรรมชาติ กิจกรรมล่องแพไม้ไผ่ตามลำน้ำแม่วาง กิจกรรมเดินป่าและสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้าน สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในตำบลประกอบด้วย โครงการหลวงขุนวาง โครงการหลวงแม่สะป๊อก โครงการหลวงทุ่งหลวง และศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ที่ดำเนินงานวิจัยเกษตรที่สูง มีน้ำตกหลายแห่ง วัดถ้ำดอยตน มีถ้ำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม สำนักปฏิบัติธรรมพระพุทธชินวงศ์ วัดหลวงขุนวินเป็นโบราณสถานเก่าแก่กว่า เจ็ดร้อย ปี และพระบรมธาตุขุนวาง ดอยผาแง่ม ด้านที่พักของตำบลแม่วิน มีที่พักแบบโฮมสเตย์ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยไว้บริการแก่นักท่องเที่ยว สินค้าหัตถกรรมที่สำคัญได้แก่ หัตถกรรมจากไม้ เรือใบจำลอง เกมฝึกสมอง และผ้าทอปากากยอ ผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญ อาทิเช่น ข้าว ข้าวโพด ถั่วเหลือง พืชผักเมืองหนาว ผลไม้เมืองหนาว และไม้ดอกเมืองหนาว
เจ้า ตำบลแม่วินเฮานี้มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีพี่น้องชาวบ้านที่มีน้ำจิตน้ำใจที่ดีงาม เฮามีโฮมสเตย์บริการนักท่องเที่ยวราคาบ่แพงนะเจ้า แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของพี่น้องชนเผ่าว่าแหล่งท่องเที่ยวของเฮาบ่ใจ้มีแค่โซนล่างอย่างเดียวนะเจ้า ยังมีพี่น้องชนเผ่าปาเกอกะยอ พี่น้องชนเผ่าม้งที่มีประเพณีวัฒนธรรมวิถีชีวิตที่หลากหลาย อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างปกติสุข โดยแต่ละกลุ่มชนเผ่ายังคงรักษาสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมวิถีชีวิตของตนเอง คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์นะเจ้า เช่นการใช้ภาษา การแต่งกาย การยึดถือจารีตประเพณี และก็ความเชื่อ ดังเดิม เช่นประเพณีปีใหม่ม้ง ประเพณีสรงน้ำพระธาตุในช่วงสงกรานต์ ประเพณีรดน้ำดำหัวคนเฒ่าคนแก่ การเลี้ยงผีในพิธีกรรมต่างๆ เช่นการเลี้ยงผีฝาย ผีไห้ แล้วก็การผูกข้อมือ ผูกข้อมือพี่น้องปาเกอกะยอนะเจ้า
ท่ามกลางขุนเขาที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้นานาพันธุ์ ประกอบกับวิถีความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวเขา รวมเอากับสถานที่ท่องเที่ยวที่ตระการตา เย้ายวน รอให้บรรดานักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทย ชาวต่างประเทศ ที่ชื่นชอบหลงไหลในธรรมชาติ เข้ามาสัมผัสไออุ่นและบรรยากาศ
มาเที่ยวบ้านเรานะครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลแม่วิน ยินดีต้อนรับ